เขา
ว่าหลังให้พ่อ
โชว์เขาจะพังปะ
ฟ้า
กลัวโชว์เขาพังอ่ะ เสียงรถเขาแบบว่าพวกเราจะเบามาก
เราห้าคนรวมกันกี่โล
เกือบ200 โลแน่
เกิน
พันโล
เกิน
ว่า300อ่ะ
เห็นปะ
ไอ้ขี้
รู้สึกไงบ้างคะตอนนี้
ปวด
ถ้าเจอลูกระนาดเราจะเป็นไงคะ
กลัวมันฉุดอ่ะ มันมาจ่อแล้วว่ะ
ถ้าเจอลูกระนาดนี่คือแบบ เล็ดเลย
ถ้าขมิบไม่ได้ก็คงปล่อยอ่ะ ถ้าออกแล้วก็คงคว้างทิ้ง
ถ่ายวิวข้างหลังวันนี้น่ะ
กลิ่นแมลงมาแมลง
กินนี้
แมลงทอดค่ะแมลงทอด
กินนี้อีกแล้ว กินนี้อีกแล้ว
อุ้ยถ่ายวิวถ่ายวิว
กินนี้อีกแล้วอ่ะ
สวยอะ
สวยอ่ะ
เฮ้ย ของฟรีเฮ้ยนิว
ฮะ
ดีใจบ้าโบกรถได้
เออก็ดีก็ดี
โอเค
แต่กูไม่ใช่คนโบกไง
อ๋อ ลูกชายลูกชายโอเค
อืม